ลูกไม่ต้องทำงานก็มีเงินใช้ชั่วชีวิต อาณาจักร ต๋อย ไตรภพ เป็นพิธีกรมากความสามารถของวงการบันเทิงไทย สำหรับ ต๋อย ไตรภพ ลิมปพัทธ์ และเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ ก่อนหน้านี้พิธีกรชื่อดังได้พาไปเปิดอาณาจักรใหญ่ซึ่งเป็นบ้านที่ครอบครัวลิมปพัทธ์อาศัยอยู่ โดยที่มีพื้นที่ขนาด1ไร่กว่า มีบ้านของลูกและภรรยาในพื้นที่เดียวกัน ต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในบ้านเป็นคนเพาะเองทั้งหมด ทั้งนี้ ต๋อย ไตรภพ ได้เผยวิธีการสอนลูกโดยบอกว่าตังที่หาไว้ลูกไม่ต้องทำงานเลย กินไปชั่วชีวิตลูก และลูกของลูกก็ไม่หมด ถ้าลูกไม่เอาไปเล่นการพนัน แต่ถ้าเล่นแค่ตาเดียวแพ้ก็คือหมดเลย สอนแค่นี้ และลูกก็ทำตาม แต่ถึงจะรวยมากแค่ไหน แต่พิธีกรชื่อดังก็ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใส่เอง แถมยังใส่เสื้อนอนจนขาด จนภรรยาต้องแอบเอาเสื้อไปทิ้ง หรือเวลานั่งอยู่บ้าน แม้จะมีโซฟาชุดหรู นั่งสบาย แต่เจ้าตัวก็ชอบนั่งพื้นมากกว่า เพราะนั่งสบายกว่า ในบ้านมีรถเก่าที่ใช้แล้วไม่เคยปล่อยจำหน่ายจอดอยู่มากมายหลายสิบคัน และบอกว่าตอนนี้กำลังจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้ภรรยา เพราะบ้านเดิมยกให้ลูกไปแล้ว ก่อนจะบอกว่าบ้านที่ตนสร้างต้องมีไม้เป็นส่วนประกอบเพราะชอบ โดยใช้ไม้สนที่หายากและแพงที่สุดในโลก ตารางเมตรละ10,000 กว่าบาท พร้อมอวดภาพวาดติดผนังบ้านของนักวาดชื่อดังที่มีมูลค่าหลายล้านอีกด้วย ถามว่าอาเป็นคนกลัวภรรยาหรือเปล่า อาต๋อยได้ตอบว่าไม่กลัวเลยครับ สาบานได้ ไม่มีกลัว ไม่มีเกรงใจอะไรทั้งสิ้น ผมรัก ถูกเป็นถูก ผิดเป็นผิด แต่ฟังดีๆ อยากให้ทุกคนเอาเคล็ดลับตรงนี้ไปใช้ คนเราตัดสินปัญหาด้วยข้อเท็จจริงและเหตุผล แต่ต้องเอาปัญญามาไต่ตองมาช่วยตัดสินในเหตุการณ์นั้นๆ แล้วทำไมถึงมีข่าวว่าแยกกันนอน อาต๋อยได้ตอบว่า ไม่ใช่ข่าว แยกจริงๆ ผมกับภรรยาตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยนอนเตียงเดียวกันเลย แต่วิธีเขียนข่าวเขียนให้มันเท่ ความจริงผมกับภรรยาแยกเตียงกันตั้งแต่วันแต่งงานเลย ผมไม่เคยนอนเตียงเดียวกัน ผมไม่ชอบนอนกับใคร เขาก็ไม่ชอบนอนกับใคร คือต่างคนต่างนอน นอกจากจะฟีเจอริ่งกันก็อีกเรื่องหนึ่ง หลังๆมาแยกเตียงไม่พอแยกห้องอีก ต่อมาเด็ดกว่านั้นแยกบ้านเลย ตอนนี้อยู่กันคนละหลัง แต่ผมก็ไปหาเขาทุกวันนะครับ ถามว่าแต่ก็ยังรักกันดีอยู่ อาต๋อยได้ตอบว่า รักครับ ไม่มีไม่รัก การแยก แยกเพราะเหตุผลเราแก่แล้ว ต่างคนต่างมีอิสระ ถามต่ออีกว่า คนแรกที่เปิดประโยคนี้ที่บอกว่าเราแยกกันนอนเถอะ อาต๋อยได้บอกว่า เอาจริงๆเลย ผมเป็นคนพูด แต่ไม่ได้พูดว่าแยกกันนอน ผมพูดว่านอนสบายหรือเปล่า ตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงานกันไปดูเครื่องนอน ต่างคนต่างบอกว่าเตียงเดี่ยวนี่ดีเนอะ ก็นอนเตียงเดียว พอมาวันหนึ่งของมันเยอะขึ้น เธอ ฉันไปนอนห้องนี้นะ อาเองก็จะมีเคล็ดลับของการครองเรือน จะมี3คำที่อาพูดประจำคืออะไร อาต๋อยเผยว่ามันค่อยๆศึกษา ค่อยๆร่ำเรียนและเรียนรู้ ไม่ได้เป็นตั้งแต่แรกนะ ศึกษาไปศึกษามาเรารู้อย่างหนึ่งทั้งหมดที่มีเรื่องส่วนใหญ่เขารักเรา ซึ่งเวลาทะเลาะผมจะดูอุณหภูมิ และมันมีวิธีเดียวที่จะลดได้คือพี่ขอโทษ แล้วเดินออกไป คนเราเวลาทะเลาะกันมันจะยืนยันความเป็นตัวตนว่าเราถูกหรือเราเก่ง แล้วถ้าเราอยู่กันมาขนาดนี้แล้ว 40 ปีแล้ว จะมายืนยันความเป็นตัวตนเพื่ออะไร ง่ายที่สุดคือพี่ขอโทษ เมื่อถามว่าแล้วมุมหวานๆมีไหม อาต๋อยได้ตอบว่าไม่มีครับ แตงกับผมไม่มีมุมสวีท เขาไม่สวีทเลย ผมก็ไม่สวีท ไม่เคยมีดอกไม้วาเลนไทน์ ไม่เคยมีวันเกิด ไม่เคยมีวันอะไรทั้งสิ้น เขาไม่ใช่คนอย่างนั้น ผู้ชายจะทำต่อเมื่อผู้หญิงเรียกร้องหรือชอบ